ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ ตื่นเต้นค่ะทุกคน ในที่สุดซีรีส์สุดโรแมนติกที่ยายรอคอย ของยายน้อนจ้าวลู่ซือ แอบรักให้เธอรู้ Hidden Love ก็ผ่านการพิจารณาของกองเซ็นเซอร์จีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย้ ปรบมือ เอาจริงนะคะ ยายตามข่าวเรื่องนี้มาตั้งแต่ประกาศสร้าง เห็นรูปคู่ของเต้าหมวยเล็กกับ Chen Zheyuan พระเอกของเรื่องที่ YOUKU ปล่อยออกมาโปรโมทแล้ว กรี๊ดหนักมากค่ะ น่ารักมุงมิงกิ้งก่องแก้วฟุดๆ ทำเอาอดใจไม่อยู่ ไปสอยนิยายมาอ่านรัวๆ สี่เล่มรวดค่ะ โอ้โห สนุกมาก ฟินมาก สมมงนิยายขายดีที่มีแฟนคลับรักมากมาย แล้วแคสคือปังค่ะ ตรงปกตรงใจเหลือเกิน สั่งจื้อนะคะ นางเอกของเรื่องตามคำบรรยายคือ สวยน่ารักเหมือนตุ๊กตา ฉลาดร้ายกาจดื้อเงียบ ส่วนพระเอกต้วนเจียสวีนะคะ คือหล่อ เท่ มีความอบอุ่น ขี้อ่อย ชวนให้หลงไหลค่ะ แล้วความโรแมนติกของเรื่องนี้ก็คือ การที่นางเอกแอบรักพระเอกที่เป็นเพื่อนของพี่ชายวัยมหาลัย มาตั้งแต่เป็นเด็กมอต้นตัวกับเปียกค่ะทุกคน แอบจองเขาไว้ในใจ โดยเจ้าตัวไม่รู้เรื่องเลย วาดฝันว่าสักวันจะต้องคว้าเขามาครองให้ได้ จริงจังหนักมากค่ะ แบบแก่แดดแก่ลมน่าเอ็นดูมากค่ะ นางเอกเรา ตอนอยู่ม.ปลายนะคะ พอได้ยินข่าวว่าเขามีแฟนแล้ว ก็ถึงกับอกหักยับเยินค่ะ อันนี้เจ้าตัวก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน แถมยังมาปลอบใจพร้อมสาว ให้ยายน้องต้องเจ็บจี๊ดเข้าไปอีก แล้วจริงๆ สาวนางนั้นนะคะ ก็ไม่ใช่แฟนพระเอก แต่ว่านาทีนั้นนางเอกสติหลุดไปแล้วไง เข้าใจผิดอย่างแรงค่ะ ทุกความรู้สึกเป็นอันต้องพับเก็บซ่อนไว้ให้ลึกยิ่งกว่าเดิม กะว่าคงต้องเป็นความลับไปตลอดกาลแล้วแหละ แต่แต่แต่เมื่อทั้งสองบังเอิญได้มาพบกันอีกครั้ง ในวัยที่นางเอกเข้ามหาลัย กลับเป็นพี่ชายที่มาตามจีบยายน้องจ้า แต่ครั้งเนี้ยยายน้องกลับขอดึงเกมรักนี้ไว้สักหน่อย ทั้งทั้งที่ทั้งหัวใจเนี่ยก็ยังคงรักพระเอกเพียงผู้เดียวมาโดยตลอด แต่จะให้ยอมเป็นแฟนกันง่ายๆนั้น มันก็น่ากลัวเกินไป หากเลิกรากันขึ้นมา แม้แต่พี่น้องก็คงไม่ต้องเป็นกันแล้ว ความสนุกของเรื่องมันก็อยู่ตรงนี้ล่ะค่ะทุกคน กับลีลาการล่อลวงสาวน้อยของคุณพี่ชาย ที่แม้จะโนประสบการณ์ใดๆ เป็น virgin แท้ๆ แต่ทุกการกระทำของคุณพี่นั้นนะคะ ราวกับเพลย์บอยก็ไม่ปานค่ะ บอกเลยว่าฉบับนิยายนั้นจัดเต็มความฟินแบบจิกหมดกระจุยกระจายมากจ้า ทำเอายายน้องเนี่ยคลั่งรักพี่ชายหนักกว่าเดิมไปอีก เอาเป็นว่ามาลุ้นกันดีกว่า ว่าฉบับซีรีส์เนี่ยจะเหลือรอดมาได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ ยายเนี่ยปักหมุดรอแล้วค่ะ รอเบื้องหลังฉากรักอะค่ะ เฮ้ยล้อเล่นค่ะล้อเล่น เอาเป็นว่าขอให้ได้เห็นหน้าหวานๆของยายน้องจ้าวลู่ซือในบทสางจื้อนะคะ มี skinship กันบ้างเล็กๆน้อยๆกับคุณ Chen Zheyuan ในบทพี่ต้วนจอมอ่อย ก็คุ้มค่าแล้วแหละ ขออย่างเดียว ออนเร็วๆจะได้ไหม อย่าให้รอนานจนเกินไป ยายเนี่ยก็วนอ่านนิยายจนปกเปื่อยไปหมดแล้วอะค่ะ ยังไง ยายฝากทุกคนช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ถ้าซีรีส์มีข่าวคราวคืบหน้าอะไร จะออนวันไหน ยายจะรีบรายงานทันทีเลยค่ะ บ๊ายบาย